สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกม yggdra Chronicle กันอีกแล้วนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปไปนะเนื่องจากว่าผมทำงานทั้งวันเลยคือคิดดูดิผมงานมหาลัยแม่งหนักจริงๆนะเว้ยตื่นเช้ามา8โมงนัดเพื่อนทำงาน9โมงเช้าลากทำงาน9โมงเช้าถึงเที่ยงคืนอ่ะคิดดูไม่มีเวลาอัดคลิปเลยเว้ยทำงาน9โมงเช้าถึงเที่ยงคืนคือแบบมึงแม่งงานหนักมากนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่างานมหาลัยคือแบบนรกจริงๆนะมันต้องใช้เวลาทำนานมากผมเลยไม่มีเวลามาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็ขอโทษแล้วกันวันนี้เรามาเล่นเกม yggdra Chronicle กันนะครับผมก็จะมีตู้กาชาใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็ บอกเลยว่าจะเป็นตัวละครของชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้เหมือนกันจะเป็นตู้นี้นะครับผมก็คือตู้การันตีนั่นเองนะครับซึ่งโคตรคุ้มเลยเสียไปประมาณ 6,000 กว่าเพชรถึงจะได้ตัวละครตัวหนึ่งมานะครับผมก็ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับกับมิโคโตะเป็นตัวละคร healer สายเขียวนะครับผมถามว่าเก่งไหมบอกเลยว่าเก่งมากนะครับ skill แรกตีศัตรู นะครับผมแล้วก็ heal เพื่อนแถวหน้า1คนนะครับหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะ heal เพื่อนแถวหน้าสิน่าจะพันธมิตรด้านหน้าก็คือเพื่อนทุกคนที่อยู่ด้านหน้ามิโคโตะนะครับผมได้รับการ heal แน่นอนนะครับแล้วก็ทำ damage ศัตรูได้ด้วยนะครับผม skill 2นะครับก็จะทำให้ฟื้นฟูพลังชีวิตทั้งทีมโอเค heal หมู่นั่นเองนะครับ skill 3นะครับผม heal หมู่นะครับผมไม่พอยังทำให้ต้านทานสถานะ2 turn ด้วย บอกเลยว่าดีมากอันนี้ดีโคตรๆเลยนะครับผมแบบ ไม่แย่ดีอ่ะเป็นตัวละคร healer สายเขียวที่โคตรเก่งเลยนะครับผมตัวนี้นะครับกับมิโคโตะเนาะและแน่นอนว่าเราจะมาเปิดหาอีกตัวละครตัวหนึ่งด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมกับซานเดเรียก็บอกท่านผู้ชมไปสัปดาห์ที่แล้วว่าเราจะมาเปิดหาเธอกันในสัปดาห์นี้ในวันนี้นะครับผมก็มาเปิดกันเลยดีกว่าผมจะเปิดซานเดเรียไว้ที่หลังก่อนนะครับผมเพราะว่าตู้ของมิโคโตะเนี่ยมันเปิดง่ายกว่านะครับก็ลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้มิโคโตะก่อนการันตีหรือเปล่าจะเหมือน ดากอนติก้าครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับผมก็มาลุ้นกันดีกว่านะว่าจะออกก่อนการันตีหรือเปล่านะครับผมอ่ะไปรอบแรกนะครับลุย ออกก่อนการันตีจะดีมากมิโคโตะดูว่าคือเอาจริงๆนะตู้นี้นี่มันเรียกว่าตู้ดักเพชรเลยก็ว่าได้นะครับผมอู้รองเท้าโอเค ไปกันต่อไปกันต่อ แต่คุ้มแหละเอาจริงๆ 6,000 เพชรได้ตัวละคร1ตัวนะครับผมดีกว่าไปเปิดกาชาอีกอะ เพราะว่าเปิดกาชาเราก็ไม่รู้ไงว่าเราจะได้ตัวละครมาหรือเปล่านะครับผมหน้าตัวนะแต่นี่คือได้การันตีเลยอะคือแบบคุ้มมากสำหรับใครที่มีเพชรน้อยนะครับผมตัวนี้ถือว่าคุ้มโคตรๆเลยนะ ตามนั้นนะครับไปกันต่อไปกันต่อ ขอร้องมิโคโตะมิโคโตะเลยนิดเดียว โอ้โห เอเลสนะครับ ตอนนี้ออฟฟ้ามีปัญหาอยู่ไหมผมก็ค่อนข้างใช้สถานะคล่องแล้วอะตอนนี้คือ มีเหลือนะครับผมเพราะว่าปั้นตัวละครเยอะแล้วไงตอนนี้ก็น่าจะมีเหลือๆอยู่แต่ถ้าผมเปิดมิโคโตะมาได้กับซันเดเรียมาได้บอกเลยว่าไอ้บอลฟ้าน่าจะหมดอีกรอบหนึ่งแน่นอนเลยบอกให้เลยนะน่าจะหมดอะ รู้จักสภาพแล้วไม่น่าเหลือนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับน่าจะ 6,000 เพชรกว่าๆถึงจะได้แหละเอาจริง ไม่การันตีไม่ออกหรอกตู้นี้นะครับ ก็หวังยากอะหวังยากจริงๆนะ อ้าวดาวน์โหลดยิ่งนานซะด้วยโอ้โห เน็ตกากซะงั้น คุณพี่ครับ มาโอ้โหคุณพี่ โอ้โห
A few moments later.
โอเคนะครับผมท่านผู้ชมเมื่อกี้เน็ตแม่งกากไปรีเน็ตมาทีหนึ่งนะครับแม่งอยู่ๆเน็ตก็กากเฉยเลยนะครับเอาไปกันต่อนะครับผมโชคดีนะไม่เสียเพชรนะครับผมเพชรยังอยู่นะก็ทิ้งถือว่าดีอะนึกว่าเสียเพชรไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ตั๋ว โอเค การันตีแหละดูจากสภาพไม่น่ารอดนะฮะโอ้โหดูแล้วดูมันโอ้โหหินตีอาวุธรัวๆเลยเมื่อกี้สลามโอเคนะครับผมตามสภาพนะรับกรรมแปลการันตีนะครับ ไม่ต้องลุ้นหรอกรู้อยู่แล้ว นั่นแหละนะครับการันตีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮ้กูว่าแล้วโดนการันตีอีกแล้วนะครับนี่
戦慄の森の闘士、ミコト様じゃ。お主のためにわしが力となってやろう。
เอาอีกแล้วแม่งบั๊กโอ้โหเมื่อกี้มีซานเดเลียมาอยู่ข้างหลังเฉยเลยฮัลโหลอ่ะมันเป็นอย่างนี้บ่อยมากเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรก็ได้มิโคโตะมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดหาซานเดเลียกันต่อเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมอ้าว ยังไม่หยุดบั๊กอีกฮัลโหลอ้าวยังจะมีบั๊กโอ้โถ โอ้ก็นึกว่าเมื่อกี้โอเคไปหาซานเดเลียดีกว่านะครับผมสงสัยเธอคงบอกว่ารีบๆมาเปิดฉันหน่อยอยากออกแล้วคงอย่างนั้นนะเพราะว่าแบบขึ้นภาพ background รัวๆเลยนะครับเมื่อกี้อ่ะไป ลุย จะออกหรือเปล่านะครับซานเดเลียเราลุ้นกันดีกว่า ก่อนการันตีจะมีหรือเปล่าเอ่ย โอเคไม่เป็นไรนี่ multi แรกเองชิวๆเรามีกันอีกตั้งเยอะแยะนะครับผมให้เปิดหานะ ดังนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกท่านผู้ชมชิวๆนะครับชิวๆ ไม่โอ้โห โอ้อาการหนักว่ะอันนี้อาการหนักนะเนี่ยฟ้าเก้าเลยเหรอโอ้โห โอ้อันนี้ไม่ธรรมดาว่ะครับฟ้าเก้านี่ก็หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไปกันต่อนะครับผม โอ้เอ้ยแหลกเพราะเน็ตผมกากหรือยังไงหรือว่าอย่างไรเมื่อกี้เน็ตก็กากไปทีนึงแล้ว โอเคเน็ตกากว่าเฮ้ยแม่งเน็ตแม่งกระตุกทีนึงคือดวงผมแย่ขนาดนั้นเลยเหรอถามจริง คือแบบเน็ตแม่งกระชากทีนึงคือแบบเรียบร้อยเลยเหรอพากูเกลือเลยใช่ไหม โอ้โหทองเดียวอีกแล้วเหรอ โอ้โห อาการหนักนะเนี่ยหนึ่งทองเนี่ยอาการค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะอันนี้ผมว่าเอ้ยแต่เป็น2ดาวตัวใหม่นะครับโอเค ไปกันต่อนะครับผม เฮ้ยอาการหนักว่ะคลิปนี้แม่งเน็ตกูกากหรืออย่างไรแต่ก็เห็นเลยก็รู้เลยว่าเน็ตกากแน่นอนแม่งกระตุกรัวๆเลย โอ้โห เนี่ยแม่งเป็นอย่างนี้อีกแล้วเน็ตพอเน็ตกากปุ๊บทีไรนะครับผมดวงกูแย่ทุกทีกูบอกเลย อย่างนี้ตลอดจริงๆ โอ้โห ดูสองทอง สองทอง
僕は
ถามจริง โอ้โหโคตรเกลือ ไปกันต่อดีที่4หรือเปล่าใช่ไหมเออ4แหละนะครับผม ซานเดเลียจอกให้ไหมจะทำทีมสถานะเพื่อน ได้โปรด โอ้โห แม่งยังจะฟ้ายับยับว่ะ โอ้ดวงไม่มีดวงเลยอ่ะนี่มีดวงเพราะว่าผมเน็ตกระชากอ่ะดูดิเพราะว่าแบบเน็ตหลุดปุ๊บดวงกูหายปั๊บ my god
アルル
so sad อ่ะ แบบทองหนึ่งทองสองโอ้โห ดวงกูแย่มากอ่ะดูดิ โอ้ ไม่ได้มากับดวงเลยคลิปเนี้ยซานเดเลียน่าจะไม่ออกให้ผมแล้วมั้งเนี่ยแม่งเลยดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดว่ะ ลุง มาอุ้ยอย่างน้อยก็มาว่ะก่อนการันตีนะอันนี้ โอ้ ขอเป็นซานเดเลียจบๆไปเลยนะครับผม โอ้โหตัวสุดท้ายด้วยไง ตัวสุดท้ายด้วยไง ขอเป็นซานเดเลียนะครับผมได้โปรดละ
ポールボック所属
โอเคโอ้
サンドレ
save
魔法とエーテル工学の
ก็ค่อนข้างลึกเลยนะครับผมลึกอยู่พอสมควรนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าเราได้ตัวละครมานะครับซานเดเลียนะครับผมโอเค
と行動を
happy เยี่ยม ก็ได้มา2ตัวละครเลยนะครับผมในคลิปนี้ก็คือมิโคโตะแล้วก็ซานเดเลียนะครับซานเดเลียเราเปิดไปทั้งหมด5 multi ใช่ไหมน่าจะ5 multi นะ ก็ 6,000 เพชร มิโคโตะก็อีก 6,000 กว่าเพชรก็โอ้เยอะเยอะเลยเสียเพชรไปเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็ไม่ธรรมดา เดี๋ยวไปปั้นด้วยนะครับผมเพราะว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับมิโคโตะแน่นอนอะ healer ยังไงก็ต้องปั้นนะครับเพราะว่า healer เก่งเก่งจริง คือทีมเอาจริงๆทีมเล่นด่านก็ ด่านหลังๆคือมันต้องใช้สีเขียวเยอะไงท่านผู้ชมเข้าใจปะ คือสีแดงมันไปไม่รอดอะต้องใช้สีเขียวสู้นะครับไม่งั้นไม่รอดเลย เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะว่าของอัพพอไหมเอ่ย จานเดเรีย
頑張りますね。
โอเคเอเลสน่าจะพอ1 ล้านน่าจะพอปั้นอะ EXP 430,000กินเยอะจังอะ เดี๋ยวค่อยปั้นละกันนะครับผมแต่ก็ถือว่าได้มาแล้วโอ้โหแม่งกินเยอะมาก กินเยอะจริงนะกินเยอะมากเลยอะแต่ผมบอกเลยว่าหลังจากนี้นะครับผมน่าจะมีตัวละครตัวหนึ่งมานะครับนั่นคืออาร์พิสเลยอาร์พิสชุดว่ายน้ำผมรอเลยน่าจะมีมาให้เปิดหานะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีแน่ๆนะครับ แต่ไม่รู้นะว่าจะมาหรือเปล่านะครับผมหรืออาจจะมาแบบ rerun อีเวนต์ชุดว่ายน้ำครั้งหน้าก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผมซึ่งไม่รู้ไง รอดูอาจจะมีอาพิษชุดว่ายน้ำเข้าเกมมาก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้ล่ะจริงไหม มิโคโตะอยู่ไหนเอ่ย ซันเลอยู่นี่นะครับบันทึก มิโคโตะ Where is she? เอ๊ะ เฮ้ยทำไมหาไม่เจอวะเดี๋ยวนะ เอ๊ะผมตาถั่วหรือยังไงทำไมผมหามิโคโตะไม่เจอ ไม่ ไล่เลยเนี่ยนี่กูตาถั่วหรือนี่กูตาถั่วจริงๆใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะ ไม่นี่กูไม่ได้ตาถั่วดิ หรือกูตาถั่วไว้ เริ่มสงสัยกับตัวเองแล้ว ใช่ไม่มีเอ้า มิโคโตะกูอยู่ไหนวัดไม่มีมิโคโตะเหรอ เอาและวัดและที่เปิดได้เมื่อกี้คืออย่างคือใสอะเอ๊ะ เอ๊ะ
ちょっとよかったらこちら。
เดี๋ยว ผมเปิดได้มิโคโตะมาไม่ใช่เหรออยู่ไหน ตอนนี้เอ๊ะ What? เอ้ย ฮะ What the fuck? What? ฮะ
魔女と言われてどんなイメージを抱き
กูว่าแปลกๆแล้ว กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าแปลกๆว่ะ อันนี้แปลกๆแล้วเกม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ユリアさんも一緒なの。
ขอออกเกมเข้าใหม่สักทีหนึ่งนะครับผม
Later.
อ้าวออกเกมเข้าใหม่ทีหนึ่งแล้วงงมิโคโตะกูอยู่ไหน อยู่ไหนเดี๋ยวอ๋อ โอ้ เอล my god อย่าทำอย่างเมื่อกี้อีกนะมึงอย่าทำอย่างเมื่อกี้อีกนะหัวใจกูแทบวายกูเปิดได้ตัวละครมาแล้วคือแบบตัวละครกูอยู่กูหายไม่เอานะ ไม่เอาอีกไม่เอาอย่างนี้นะ กูตกใจจริงนะ กูงงเลยแบบเปิดได้มิโคโตะแล้วแล้วตัวละครกูอยู่ไหนวะคือแบบไม่เอานะเว้ยโอ้โห
まだ残
ใจหายมากเมื่อกี้คือแบบเฮ้ยมิโคโตะกูอยู่ไหนวะงง
ユリアさんも一緒なの。
อย่าทำอย่างเมื่อกี้อีกเลยไม่ดีครับไม่ดีเลยอ่ะเมื่อกี้ไม่ดีต่อใจมากๆอ่ะคือแบบเมื่อกี้คือใจเสียแล้วคือแบบมิโคโตะกูหายไปไหนวะ ไม่เอานะอย่าทำอย่างนี้นะโอเกมแม่งเกมมันล้อผมเล่นแรงมากเลยอะอะไรวะเนี่ยโอ้โห ใจหายอะคือแบบโอ้มิโคโตะกูอยู่ไหนนานี่ แบบอย่างนั้นเลยนะท่านผู้ชมไม่เอานะโอเคนะครับผมก็จบแล้วนะครับในคลิปนี้ก็ได้มาทั้ง2ตัวละครเลยนะครับผมทั้งมิโคโตะทั้งซานเดเลียเนาะ ก็คลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรกับเกม yggdra Chronicle ก็รอรับชมได้เลยนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ